ดูภารกิจของกทคกันบ้างนะคะเขาก็มีการเดินหน้าลงพื้นที่สัญจรพบปะประชาชนเป็นครั้งที่สามเพื่อรับฟังปัญหาแล้วก็ความคิดเห็นนะคะเกี่ยวกับเรื่องของโทรคมนาคมค่ะ
ครับ
พันเอกเศรษฐพงษ์มลิสุวรรณประธานกรรมการกิจการโทรคมนาคมนะคะได้เปิดการอบรมสัมมนาคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมหรือว่ากทคสัญจรพบปะประชาชนครั้งที่สามที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของกิจการโทรคมนาคมและกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติและเพื่อรับฟังปัญหาและข้อเสนอแนะจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง
ทางด้านของนายสุทธิพลทวีชัยการกสทช.ด้านกฎหมายได้กล่าวว่าการสัมมนาครั้งนี้ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมฟังสอบถามในประเด็นต่างๆโดยเฉพาะ บรรดาวิทยุสมัครเล่นนะครับโอ้โหมีคนใช้บริการจำนวนมากแล้วก็ยังถามถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการจัดสรรคลื่นในอนาคตด้วย
ที่เราลงพื้นที่เนี่ยก็เป็นช่องทางที่เราจะสื่อต่อประชาชนว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง พี่น้องประชาชนมีข้อแนะนำอย่างไร แล้วเราจะทำอะไรต่อไปนะครับซึ่งประการที่สำคัญที่สุด ซึ่งวันนี้หลายคนเป็นห่วงว่าเอ๊ะเราทำยังไงเราไปจัดสรรคลื่นความถี่ขึ้นมาใหม่เนี่ย ผู้ประกอบการจะได้ประโยชน์ไหมประชาชนจะเสียประโยชน์ไหมก็ได้เรียนพี่น้องประชาชนว่าที่เราจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ย ก็ทำให้พี่น้องประชาชนมีคลื่นใช้มากขึ้น
ชด้านกฎหมายยังชี้แจงด้วยนะคะถึงขั้นตอนเปลี่ยนผ่านจากระบบใบอนุญาตไปสู่ระบบสัมปทานคลื่นความถี่ที่จะดำเนินการอย่างไรไม่ให้เกิดผลกระทบหรือว่าเกิดผลกระทบต่อประชาชนน้อยที่สุดและให้มีผู้ประกอบการรายใหม่เพื่อให้มีการแข่งขันเพิ่มขึ้นค่ะ
มาดูนะครับวิธีการขับรถให้ปลอดภัยในหนึ่งร้อยแปดวิธี
ค่ะ